สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันค่ะเดือนแห่งการงานมีความสำเร็จมีความราบรื่น การเงินรุ่งเรืองค่ะ จุดเริ่มต้นแห่งความมั่นคงนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ จะเป็นเดือนที่ภาระหน้าที่การงานมีความสำเร็จนะคะ มีการพัฒนาก้าวหน้า หรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการของงานเข้ามาค่ะ ให้พูดถึงเรื่องของงานจริงๆนะคะ ชาวเมษนี้นะคะ งานค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ แล้วก็ตึงมือมากค่ะ ธันวาคม มกราคมที่ผ่านมานะคะ การงานค่อนข้างที่จะจุกจิกอยู่พอสมควรอยู่ค่ะ ชาวเมษมีปัญหาในเรื่องของลูกน้องบริวารค่ะ หรือแม้กระทั่งคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ยังรวมไปถึงผู้รับเหมาก็มีปัญหาด้วยเช่นกันค่ะ ต่างก็ล้วนแล้วจะเทงานคุณทั้งนั้นล่ะค่ะ หรือแม้แต่ปัญหาในเรื่องของการดีลงาน การประสานงาน และมีความคาดเคลื่อนขึ้นได้นะคะ บอกว่าเดี๋ยวก็จะได้ก็ไม่ได้ จะทำแล้วแต่ก็มีเหตุต้องเลื่อนล่าช้าออกไปอีกค่ะ และปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีทั้งในเนื้องานนะคะ และก็ผลประโยชน์ของการเงินด้วยค่ะ ก็เป็นไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าพอขยับเข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ทั้งการงานและการเงินก็มีการขยับปรับตัวดีขึ้นในเดือนนี้ค่ะ มีการขยับดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะ ลองแยกย่อยๆออกไปอีกนะคะ 1-10 กุมภาพันธ์นะคะ การงานจะมีการขยับขยายเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีเกณฑ์การเกิดความสำเร็จจากการเจรจา จากการดีลงานค่ะ จากการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ เนื่องจากช่วงมกราคมที่ผ่านมานั้นนะคะ ชาวเมษหลายท่านจะเกิดความล่าช้าค่ะ ความคาดเคลื่อนอยู่ไม่น้อยนะคะ ในเรื่องของงาน ดังนั้นถึงแม้ว่าจะบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเริ่มจะปรับตัวดีขึ้น มีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ แต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ยังคลุมเครืออยู่ค่ะ ยังคงต้องได้รับการพยายามในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าหรือสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความสมดุลของรายรับรายจ่ายนะคะ และเรื่องของบริวารผู้ทำงานร่วมกันด้วยค่ะ ก็อาจจะได้มีการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าวางแผนกันใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ความลงตัวในเรื่องของบริวารและก็แม้แต่ลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่ชีวิตนะคะ ก็ยังไม่ถึงกับลงตัวมากนักค่ะ ทำอะไรก็ยังโดนใส่ร้าย ทำอะไรก็ยังโดนกลั่นแกล้งอยู่นะคะ คนรอบๆตัวก็ยังคงคอยขัดแข้งขัดขา ยังคงบดบังผลงานของชาวเมษไม่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้ได้เห็นอยู่นะคะ ยังคงมีความอิจฉากันอยู่ค่ะ คนรักคุณก็ยังมีอยู่ค่ะ มิตรภาพดีๆยังคงมีอยู่นะคะ คนใกล้ๆตัวก็ยังคงมีเยอะอยู่นะคะ การจะทำอะไรควรระมัดระวังให้มากค่ะ เพราะว่าอาจจะไปสร้างศัตรูขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ ทั้งๆที่คนเหล่านั้นก่อนหน้านี้ก็อาจจะเคยรักเคยสนับสนุนคุณดีอยู่ค่ะ ก็เป็นว่าการงานทิศทางจะมีการปรับตัวดีขึ้นอย่างเป็นลำดับลำดับนะคะ เพียงแต่ว่าก็ขอให้ระมัดระวังความใจร้อนค่ะ การกระทำอะไรมันก็จะล่าช้าไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือคุยเจรจาข้อตกลงกันนี่แหละค่ะ ก็ขอให้ใช้สติให้มากๆ เอาน้ำเย็นเข้ารูปไว้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการออนไลน์ หรือสื่อตามโซเชียลก็ตามนะคะ ทำงานอยู่ที่บ้านของตัวเองล่ะค่ะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคนหรือบุคคลภายนอกมากนักนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ นอกจากจะไม่มีความจุกจิกใจกับคนภายนอก ไม่ค่อยมีเกิดขึ้นนะคะ การตอบรับค่านิยมและก็การเงินยังพุ่งปรี๊ดอยู่นะคะ 11 ถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ปัญหาจุกจิกติดติดขัดขัดหรือว่างานเร่งงานด่วนเข้ามาเต็มไปหมดค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่วงกลางๆนะคะ การงานก็จะมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ งานมีการพัฒนาได้รับการสนับสนุนการตอบรับที่ดีจากมิตรภาพรอบๆตัว มีคนหยิบยื่นมาให้อยู่นะคะ ปัญหาทางการงานในช่วงจังหวะที่ผ่านมา จะถูกแก้ไขและก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ มีมิตรภาพดีๆที่ห้อมล้อมนะคะ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหางานให้ด้วยนะคะ จะมีชื่อเสียงพอสมควรเลยล่ะค่ะ ในช่วงกลางๆเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะคุยงาน การเจรจางานใดๆก็ตามนะคะ แต่ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ การงานใดๆก็ตามในช่วงที่ผ่านมานี้นะคะ ติดๆขัดๆ หรือว่าขยับไม่ได้ขยับยากนะคะ จะได้รับการแก้ไขแล้วล่ะค่ะ งานก็จะมีการคล่องตัวได้ขึ้นมากขึ้นนะคะ ชาวเมษท่านไหนที่ลูกน้องบริวารคู่ค้าคู่สัญญาผู้รับเหมาเคยเทงานไปอะค่ะ ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่านั่นละค่ะ หากเคลียร์ปัญหากันได้ลงตัวแล้วนะคะ ความสำเร็จต่างๆล้วนจะเกิดขึ้นมาด้วยความร่วมมือการช่วยเหลือจากใครบางคนด้วยนะคะ และที่สำคัญสุดๆนะคะ จากน้ำพักน้ำแรงของชาวเมษและความสามารถของชาวเมษเองด้วยล่ะค่ะ ดังนั้นก็จะมีความโชคดีมากมายในเรื่องของงานและก็การเงินนะคะ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันสนับสนุนคอยป้อนงาน คอยส่งเสริมรายได้ ผลประโยชน์ของคุณกลับมานะคะ คุณมีคู่ครองที่ดีค่ะ ถึงจะ3วันดี4วันไข้ก็ตามนะคะ เขาก็ไม่เคยห่างจากคุณเลยค่ะ คอยให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอๆ คอยพยุงคุณ คอยผลักดันคุณในยามที่คุณลำบากตลอดเลยนะคะ งานต่างประเทศงานออนไลน์ค่อนข้างที่จะให้ลาภผลที่ดีมากพอสมควรเลยนะคะ ขยับเข้าช่วงปลายเดือนค่ะ เป็นช่วงจังหวะแห่งการผลักดันงานเร่งนะคะ เร่งก้าวสู่ความสำเร็จนะคะ การงานจะมีความราบรื่นเป็นอย่างดีแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะ จะได้รับการผลักดันช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขามีความรู้มีอำนาจมากกว่านะคะ เป็นงานเป็นการมากกว่าคุณค่ะ เขาก็ยังคอยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงคอยให้ความช่วยเหลือ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมลองไปสังเกตดูค่ะ หรือไม่ว่าก็จะเป็นแฟนของคุณนั่นแหละค่ะ ที่สู้ไปด้วยกันที่อยู่ด้วยกันอยู่นี่แหละค่ะ ดังนั้นหากมีงานหรือภาระสำคัญสำคัญใดๆก็ตามนะคะ เข้ามาในช่วงนี้ ขอให้ตั้งใจผลักดันให้เต็มที่นะคะ ไม่เกินมีนาคม ไม่เกินเมษายนนะคะ เห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผลของมันก็ยังอยู่กับคุณอีกยาวนานเลยล่ะค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ส่วนประเด็นการเงินนั้นนะคะ ในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างล่ะคะ ชาวเมษการเงินอึดอัดค่ะ จุกจิกมากในเรื่องของเงินเงินทองทอง รายรับรายจ่ายนะคะ ไม่ค่อยจะสมดุลกันเลยล่ะค่ะ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของผลประโยชน์รายได้นะคะ พอพูดถึงการเงินก็มักจะถอนหายใจเฮ้ยเฮ้ยอยู่เสมอๆค่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่พอกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ การเงินจะเริ่มคล่องตัวได้ดีขึ้นค่ะ เริ่มมีงานเข้ามาให้ได้ทำ เริ่มที่จะมีแหล่งรายรับรายได้ไหลเข้ามาหลายช่องทางเพิ่มขึ้นค่ะ มีแหล่งเงินหลายๆแหล่งใหม่ๆนะคะ มาจากความพยายามจับและพยายามทำความสามารถของชาวเมษนะคะ นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงการรับแหล่งเงินทุนสนับสนุนภายนอกเข้ามาร่วมอยู่ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าทิศทางจะปรับตัวดีขึ้น แต่ว่าภาระของตัวคุณเองก็ยังคงมีค่าใช้จ่าย หรือต้องได้ดูแลรับผิดชอบเยอะอยู่ค่ะ ชาวเมษอย่าได้ประมาทนะคะ การใช้จ่ายโดยเฉพาะประมาณช่วงกลางๆเดือนนะคะ จะมีภาระรายจ่ายบางอย่างที่ชาวเมษนั้นมีความจำเป็นต้องจ่ายค่ะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะคะ เป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของบ้านค่ะ เรื่องของครอบครัวนะคะ หรือว่าเหล่าบริวารคนในบ้านคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยในบ้านในครอบครัวนะคะ แต่ลองมองดูหลายๆมุมแล้วล่ะค่ะ อาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้น แต่ก็มีสิ่งดีๆ บางประการแลกเปลี่ยนกลับมานะคะ ยังสามารถส่งผลดีต่อชาวเมษได้ดีอยู่นะคะ อีกอย่างถึงการเงินจะได้รับการเติมเต็มด้วยการช่วยเหลือ บางท่านก็มีเงินที่ขอเอาไว้นะคะ เงินที่ปรารถนาเอาไว้อยากจะได้รับก็จะได้รับแล้วล่ะค่ะ จะมีคนให้การช่วยเหลือ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะ คู่ครองนั้นให้การ support ช่วยเหลือเป็นอย่างดีมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการกัดจิกกันอยู่บ้างตามภาษาผู้ชายสายลุย ผู้หญิงสายเลือดนักสู้นะคะ ถึงแม้ว่ายามศึกเราจะรบนะคะ ยามสงบเราก็รักกันดีนะคะ จะประมาณแบบนี้ละค่ะ แต่ว่ามุมดีๆค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่านะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ 4 ถึง 6 กุมภาพันธ์ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะ 19 ถึง 20 กุมภาพันธ์นะคะ จะมีหน้าบูดๆ หน้าหยิกๆ หน้างอๆใส่กันอยู่บ้างละค่ะ ในจุดนี้ก็ขอให้ระมัดระวังระงับอารมณ์ให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าในจุดที่เป็นห่วงจริงๆก็คือช่วงกุมภาพันธ์มีนาคมนี้ละค่ะ ความอยากความรักความใคร่อยากที่จะครอบครองค่ะ ค่อนข้างที่จะมีมากเป็นพิเศษอยู่นะคะ ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของลักซ้อนซ่อนเงื่อนให้ดีก็แล้วกันนะคะ มีโอกาสอยู่ค่ะ เพราะว่าความรู้สึกในใจก็ล้นหลามเหลือเกินนะคะ เหมือนกับว่ากินไม่อิ่มหรือกินไม่พอนะคะ จะหากินข้างนอกนะคะ เป็นอาหารว่างของคาวของหวานนะคะ จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นละค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เอาใจไปผูกกับเรื่องรักๆใคร่ๆทางเพศมากนักนะคะ หันมาโฟกัสอยู่กับเรื่องของงานนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เอาพลังในส่วนนั้นมาเป็นแรงผลักดัน ความอยากจะสำเร็จ ความใคร่ที่จะทำงานให้ไปไกลๆ งานของคุณกำลังคืบหน้าก้าวกระโดดมากเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งปัญหาในเรื่องคู่ครองก็จะหมดไปด้วยค่ะ บอกว่าคู่ครองจะให้การอุปถัมภ์คุณนั้นนะคะ คู่ครองเขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณค่ะ คุณลองคิดดูเล่นๆนะคะ ดูว่าถ้าคุณทำให้เขาเสียใจ คุณคิดว่าเขาจะยังคงมีกำลังใจสนับสนุนคุณอยู่ไหมล่ะคะ อันนี้ให้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ พูดให้ลองคิดดูกันเล่นๆค่ะ มาต่อกันที่คนโสดค่ะ คนโสดนั้นนะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกค่ะ กุมภาพันธ์มีนาคมนี้สลับรางให้ทันก็แล้วกันนะคะ ระวังรถไฟจะชนกันนะคะ แม้แต่คนเก่าๆก็อาจจะมีการติดต่อกลับมาด้วยค่ะ ดูสิคะเสน่ห์แรงค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะ เดือนนี้ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันสักนิดนึงนะคะ ช่วงกลางๆเดือนนี้ละค่ะ พวกโรคกระเพาะ การทานอาหารไม่เป็นเวลาค่ะ จุกเสียดกรดไหลย้อนค่ะ ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ หัวเข่าข้อเท้านะคะ ขาเหล่านี้ล่ะค่ะ ระวังหน่อยนะคะ มีเกณฑ์มาแรงเหมือนกันนะคะ ทำงานก็อย่าหักโหมกันก็แล้วกันนะคะ ชาวเมษ สรุปประเด็นนะคะ ชาวเมษคะ ตั้งแต่กุมภาพันธ์นี้ไปเลยนะคะ จะถือเป็นจุดแห่งการเริ่มต้นของอะไรดีๆ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างของชาวเมษค่ะ ภายในปี 65 นี้เลยนะคะ และจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนภายในปีนี้ล่ะค่ะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ชาวเมษ ขอให้เงิน ขอให้ทอง ให้มีความคล่องตัวค่ะ มีการหมุนเวียนใช้จ่าย อยากจะจ่ายก็ได้จ่าย อยากจะได้ใช้ก็ได้ใช้นะคะ นอกจากนั้นรวมไปถึงมิตรภาพรอบๆตัวเหล่าบริวาร ขอให้เจอแต่คนดีๆ อยู่ใกล้ตัวนะคะ ตั้งแต่บัดนี้และตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีเมษที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกนะคะ อย่าลืมปิดแมสกันนะคะ เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน